กดเทคนิคของทุกคนของ MC ก็ด้วยครับ เพราะเราต้องการหน่วงมอนนิดนึงเพื่อเตรียมอะไรให้เรียบร้อย ING ที่ 1 ให้ debuff ของ MOC ลงที่ตัวศาลเจ้าครับ ulti ทิงวินให้ Saber พร้อมกับเร่ง action ทุกคนขึ้นมาจาก light cone แดนๆครับ MC ทำการเรียกเมมและทิงวินก็ทำการ buff Saber ให้เรียบร้อย
解散。
เมมทำการดึง Saber ขึ้นมา skill 2รอบใส่ศาลเจ้า และทำการเก็บ ulti ไว้ก่อนครับ เราจะรอศาลเจ้าเรียกปลาออกมาด้วยตัวเอง ING ที่ 2 ตรงนี้ทิงหวินต้องโดนตี1ทีครับ เพื่อให้พลังงานเต็มในภายหลัง ทิงหวินทำการ buff เพื่อเลี้ยง buff crit damage จากเซตซาราดอสต่อไป และใช้ ulti ลิงเพิ่ม crit damage จากเซต heal ใหม่ครับ
手段は選ばない。休憩終わり。話し合いましょう。
หลังจากศาลเจ้าเรียกปลาให้ MC ใช้ ulti ทำ damage นิดหน่อย
不可能はない。
ตามด้วย ulti Saber และตามด้วย ulti ทิงหวินเร่ง action ทุกคนขึ้นมาอีกครั้งครับ การเร่ง action จากแดนแดน2รอบ บวกกับการเร่ง action จากเซตสีลมทำให้ MC สามารถได้ action อีกครั้งใน cycle แรกครับ MC skill เติมพลังงานเมมให้เต็ม และดึง Saber ขึ้นมาครับรอบอสหมาป่าโจมตีเติมพลังงานหลอดขาวของ Saber ให้เต็ม และเร่ง action มา skill ปิดจบ phase แรกไปครับผม
記録開始。
รอทิงวิน buff ก่อนเข้าใช้ ulti ของ Saber ครับ
この明かりは私がやる。
กด ulti MC ใน turn ของ Saber เติมพลังงานเมมเพื่อดึง Saber หลังจากออก action ในทันทีครับ ทุก skill เล็งไปที่ Svarog เป็นหลักเลยครับ เลี้ยงบอสหมาป่าไว้เพื่อให้พลังงานเราสักหน่อยก็ดีครับ ทิงวิน ulti ทันทีที่พลังงานเต็มเพราะ action ของฝ่ายเรายังอยู่อีกไกลครับผม
天の珍奇をもって一心同期。
แล้วก็คอย skill เลี้ยงเวลา buff บวกกับเติมพลังงานให้ตัวเองไปเรื่อยๆ
電信。いや。
ลิงก์ heal Saber สักหน่อยพร้อมให้ ATK ไปด้วยครับ
必ずや勝利を。
กด ulti ลิงเพื่อ heal บวกกับเติมแกสันพ้องเพื่อ damage ให้ skill Saber แล้วก็ให้ Saber skill และเก็บ ulti ไว้ก่อนครับ เราจะไปใช้ตอน Svarog เรียกมือ คนอื่นๆก็ตีบอสหมาป่าเคลียร์ debuff ให้เสร็จสรรพครับผม
この明かりは
MC ตีปกติตามด้วย ulti ดึง Saber ขึ้นมาทำ damage เลยครับ เพราะ action ของ Saber ก็อยู่ห่างประมาณนึง
不可能はない。
聖剣解放。諸悪退散。
ทิงหวินรอใช้ ulti หลังเพื่อนทุกคนออก action เพื่อใช้แดนแดนให้คุ้มครับ
天の珍奇をもって一心同期。
ulti MC ใน turn ของ Saber เช่นเดิมครับเพื่อให้เมมรอดึง Saber ทันที
トライクエア前。指示をマスター。
แวะเช็ค buff บนตัว Saber สักแป๊บ ถ้าเรา buff ซาดอสจากทิงวิน buff อื่นๆอาจจะหายก็เลยตัดสินใจใช้ ulti ไปเลยครับ
この明かりハイバー聖剣解放。和をもって諸悪退散。いや、広く遠くに行くため手段を選ばない。休憩終わり。
システム実行。検測完了。
覚えておきなさい。諸悪退散。天の珍奇をもって一心同期。必ずやストライクエア。いいアイデアでしょ。できるよ。最終目標や。和をもって諸悪退散。
殲滅執行。計算中。
これが以心伝心。客をもてなさない。諸悪退散。
skill ใช้แกนสั่นพ้องครั้งสุดท้ายแล้วครับ พยายามใช้ ulti เติมแกนสั่นพ้องให้ได้เยอะๆ รีด damage ให้สุดๆครับ
回れです。私を不可能はない。前。この明かりは
แล้วก็ใช้ Excalibur ปิดจบห้องแรกไปครับผม
命のエクスカリバー。
ใช้เทคนิคของโรบินและเปิดไฟด้วยเทคนิคของ Luka ครับ ING ให้ debuff ของ MOC ลงที่บอสดาบครับผม เพราะเราจะโฟกัสมันเป็นหลัก
リズムでユニゾンが響く。
เล็งโจมตีไปที่บอสตัวขวาครับเพื่อลดหลอดเบรก
立ちなさい。
ตรงนี้ตายบ่อยมากครับ แรงเหลือเกิน ต้องรีตั้งหลายรอบกว่าจะไม่มีใครตาย Kafka skill แล้วเก็บ ulti ไว้ก่อนครับผม Luka ก็ต่อยดึง DoT เล็กน้อย
落ち着いて。
จากนั้นก็ใช้ ulti โรบินดึงทุกคนขึ้นมาครับ กาลเกอร์ตีธรรมดาและ ulti ทันทีเพื่อเติมพลังงานให้โรบินจาก Light Cone Quid Pro Quo ครับ ตรงนี้ถ้าโรบินเลือดลดเยอะเกินให้ skill heal โรบินก็ได้ครับ ห้ามมีหลอดเลือดแดงๆเด็ดขาด Kafka skill และ ulti ครับผม
素晴らしい時、さようなら。
Luka ย้ายไป skill ใส่ตัวซ้ายเรื่องการเบรกบอสดาบตัวขวาครับรอบอสดาบออก action อะไรให้เรียบร้อยครับมันน่าจะล็อกแต่ตัวแรกเสมอเลยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเพราะรีมาเป็นร้อยรอบมันก็ล็อกแต่ Luka ulti Luka ใน turn ของ Kafka หรือในตอนที่บอสออก action จนหมดแล้วเพื่อเบรกบอสและแปะลดเกราะจาก LC Luka ใหม่อีกครั้งครับอีกอย่างหนึ่งคือบอสตัวขวาหลังจากจบสถานะท้าสู้แล้วจะ buff damage ให้ฝ่ายเราด้วยครับ ที่ห้ามมีหลอดเลือดสีแดงเพราะจะให้บอสโกเลมตัวซ้ายลดเกราะตัวเองครับผมช่วยเรื่อง damage ได้เยอะเลย ulti Kafka เล่นตัวเองเข้ามาใน ulti โรบินจากเซต4ลม แล้วก็อัด damage ใส่บอสดาบตัวขวาจนตายได้เลยครับ
落ち着いて。全員
โรบินใส่ LC รูปโบเนียได้พลังงานจาก Quid Pro Quo บวกกับโดนตีประมาณนึงจะสามารถ ulti ต่อได้ทันทีครับ
立ちなさい。今宵星々の反響。
お仕置きされたいのか。
落ち着いて。呼吸するその感覚。
ulti Kafka ตรงนี้เพราะบอสยังมีลดเกราะจากตัวเองและของ LC Luka อยู่ครับ แล้วก็ให้กาลาเกอร์เติมพลังงานให้โรบินจาก Light Cone Quid Pro Quo อีกรอบครับ
生命はさあ、存分に味わえ。
落ち着いて。
ตรงนี้ควรต้องกด ulti ของ Luka กับ Kafka ไปเลยแต่ไม่ทันครับก็เลยปล่อยเลยตามเลยละกัน
さようなら。
ตอนแรกกะจะเก็บ ulti Luka ไปเบรกบอสอเวนแต่ดูจาก damage ไม่น่าตายทันใน cycle นี้ก็เลยทำการ ulti ไปเลยครับ
立ちなさい。落ち着いて。
よく見せてくれ。
เก็บ ulti Kafka ไว้ก่อนรอโรบินดึงเช่นเดิมครับ
立ちなさい。この歌は今宵星々の反響。
ให้กาลาเกอร์เติมพลังงานให้โรบินจาก Light Cone Quid Pro Quo เช่นเคย
さあ、存分に味わえ。
呼吸するその感覚。素晴らしい時はさようなら。落ち着いて。痛くないわ。
お仕置きされて。自信がある。
พยายามให้ Luka เป็นคนเบรกบอสครับ damage เยอะที่สุดแล้ว
雑魚じゃねえか。
立ちなさい。
この程度か。
Ulti กาลเกอร์ตรงนี้โจมตีเจนพลังงานให้โรบินสักหน่อยครับ
飲め。生命さあ存分に味わえ。
落ち着いて。
すべてが共鳴する。今宵星々の反響。
立ちなさい。
お仕置きされたいのか。
素晴らしいと。さようなら。
Ulti Luka เพื่อลด dot break แล้วให้ Kafka ดึง DoT ทำ damage ครับผม
落ち着いて。面白い。立ちなさい。落ち着いて。
ถ้าบอสดึง Kafka อาจจะดีกว่านี้ครับเพราะจะได้เติม ulti ดึง DoT ได้บ่อยกว่าเดิม พยายามเร่งโจมตีเติมพลังงาน ulti โรบินให้มากที่สุดครับผม
生命はさあ存分に味わえ。
ガラスユニゾンが響く。
素晴らしい。さようなら。
よく見
立ちなさい。
ギブアップか。よそ見すんな。
เก็บ ulti โรบินไว้ก่อนครับ ถ้า Luka ทอยไม่ผ่านก็เร่ง Luka มาทอยเต๋าอีกรอบ หรือรอเร่ง action เพื่อนหลังจากทอยเต๋าจบก็ได้ครับ แล้วก็พยายามเก็บ ulti ของทุกคนไว้เพื่อใช้ทอยเต๋าเก็บแต้มครับผม
落ち着いて。
お仕置き。
立ちなさい。
終局は今から幸運を見るがいい。見せいな。完成はどう食べる火花を見せてやる。
ฮิวโรบินให้เรียบร้อย ถ้าโรบินอึดพอหรือดวงดีไม่โดนบอสตีมากจนเกินไปก็พอรอดได้อยู่ครับ และเก็บ ulti Kafka ไว้ตอนสุดท้ายจะได้ไม่เสีย stack follow attack ครับผม
落ち着いて。素晴らしい。さようなら。
หลังจากจบ phase ทอยลูกเต๋าให้กาลเกอร์ ulti ทันทีเพื่อเร่งตัวเองไปล้าง debuff ของโรบิน
生命さあ存分に味わえ。
立ちなさい。
จากนั้นก็ใช้ ulti โรบินดึงทุกคนขึ้นมาครับ
今宵星々の反響。
呼吸するその感覚。
เก็บ ulti Luka ไว้ใช้เพื่อเบรกบอสครับผม
よく見せてくれ。
素晴らしい時はさようなら。
歓声はどこだ？食べる火花を見せてやる。
立ちなさい。
まだだ。
チェックメイト。
お仕置きされたいのか？
落ち着いて。
สถานการณ์นี้ที่ไม่มีโรบิน1 turn และ Luka ก็ไม่มี ulti ต้องพึ่งดวงอย่างเดียวแล้วครับให้บอสต้องการแต้มน้อยๆหรือเราทอยได้เยอะๆก็ทำเหมือนเดิมเลยครับกาลเกอร์ฮิวทุกคนให้เต็มส่วน Kafka ก็เก็บ ulti ไว้ใช้ตอนสุดท้าย
よく見せてくれ。飲め。生命をさあ存分に味わえ。
立ちなさい。
お仕置きさ。
雑魚じゃねえか。威勢いいな。
素晴らしい。さようなら。素晴らしいと。さようなら。
เรียบร้อย Luka ไม่รอดครับคิดว่านั่งรีจนไม่ตายได้แต่ก็น่าใช้เวลานานมากเช่นกันไหนๆก็มี passive น้องข้าวแล้วก็ขอใช้หน่อยแล้วกันนะครับ
よ
หลังจากนี้ก็พยายามเก็บ ulti โรบินให้เต็มเบรกบอสด้วย Luka แล้วก็ดึง DoT จนจบ MOC รอบนี้ไปครับผม
存分に味わえ。
立ちなさい。
今宵星々の反響。
よそ見すんな。
素晴らしいと。さようなら。
歓声はどこだ？食べる火花を見せてやる。
落ち着いて。立ちなさい。
大負けか。
จบแล้วครับ คลิปอธิบายระหว่างเล่นใน MOC เวอร์ชัน3.4 ของผมพอรอบนี้ดูชิลกว่ารอบที่แล้วเยอะเลย buff ก็ค่อนข้างดีด้วย ยิ่งสำหรับตัวใช้ skill แต่ก็อึดเหมือนเดิมครับ ทุกคนคิดยังไงกับ MOC รอบนี้ ใช้ทีมอะไรกันและผลลัพธ์เป็นยังไงกันบ้าง ก็มาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับผม มีตรงไหนสงสัย หรือทำตรงไหนให้ดีขึ้นได้พิมพ์บอกกันใน Comment ได้นะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ และถ้าอยากคุยกันแบบเรียลไทม์สามารถมาหากันใน live stream ได้นะครับ แล้วเจอกันครับผมขอบคุณครับ